มาช่วยกันคิดมาช่วยกันฝันมาช่วยกันนึกให้โลกเรา กลับเหมือนเดิม แค่เพียงเธอกับฉันทำวันละนิดทำวันละน้อยเรื่องเล็กไม่ไกลตัว โลกเรา นั้นต้องการคนมาดูแลรวมมือรวมใจฟ้าดินและป่าท้องฟ้าและอากาศขอแค่เราลงมือลงแรงวางแผนและก้าวต่อไป วันนี้รวมพลังช่วยโลกของเราหน่อยได้ไหมกุมมือกันแล้วก้าวพร้อมเดินสู่โลกใหม่ ถ้าเธอไม่มองไม่ลองเปลี่ยนแปลงแล้วโลกเราใบนี้จะอยู่ต่อได้เช่นไร หันมามองแม่น้ำฟ้าดินและภูเขาท้องทะเลลำธารสายลมเป็นของเรา แค่เพียงดูแลธรรมชาติที่อยู่กับโลกไปนาน
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสารคดีชุมชนรักโลก วันนี้ถึงคิวของการจัดการป่าไม้ดีเยี่ยมครับ เป้าหมายของเราวันนี้คือ ชุมชนบ้านแม่ตุงติงอำเภอเสมิง จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เมื่อมาถึงตัวเมืองเชียงใหม่ ให้วิ่งมาทางขึ้นดอยเสมิง ถึงแยกวัดต้นแกวนเลี้ยวขวาขึ้นดอย วิ่งไปเรื่อยๆ จนเจอที่ทำการอำเภอเสมิง เจอแยกให้เลี้ยวขวา วิ่งไปสักพัก จะเจอป้ายทางขึ้นบ้านแม่ตุงติง ป่าแม่ตุงติงนั้นคือป่าต้นน้ำ
หน้าที่ของป่าต้นน้ำนะคะ ยามยามที่ฝนตกก็จะช่วยดูดซับน้ำ ไม่ให้มันไหลหลากลงมานะคะ ดูดซับน้ำไปเก็บไว้ พอช่วงหน้าแล้งซึ่งไม่มีฝนแล้ว มันก็ค่อยๆคลายน้ำออกมาทำให้ลำห้วยของเราอ่ะไม่ไม่ขาดน้ำจะมีน้ำทั้งปีนะคะ
ต้นไม้ในป่าจะถูกแบ่งตามขนาดของต้น ต้นที่มีขนาดสูงสุดจะถูกเรียกว่าต้นไม้เรือนยอดเด่น ต้นไม้ที่มีขนาดสูงรองลงมา คือต้นไม้เรือนยอดรอง ต้นไม้ที่มีขนาดเล็กและปกคลุมพื้นอยู่ เราเรียกว่าต้นไม้พื้นล่าง โดยต้นไม้แต่ละต้นจะทำหน้าที่ชะลอความชุ่มชื้น ถ้ายังนึกไม่ออกลองนึกตามดูครับ เมื่อฝนตกลงมาต้นไม้ในป่าจะทำหน้าที่เป็นเหมือนฟองน้ำ โดยใบของต้นจะทำหน้าที่อุ้มน้ำไว้ น้ำบางส่วนจะไหลลงไปตามลำต้น ซึ่งด้วยขนาดความสูงของต้นที่แตกต่างกัน ทำให้เกิดการชะลอน้ำก่อนตกลงถึงพื้นดิน ถึงตรงนี้ด้วยวงจรของป่าใบไม้ที่ร่วงมาทับถมอยู่บนพื้นจะทำหน้าที่รองน้ำอีกชั้นก่อนที่น้ำจะไหลลงสู่พื้นดินและจะซึมซับเก็บไว้ในผืนดินและคลายออกมาในช่วงหน้าแล้ง ถ้าเราเห็นลักษณะป่าไม้ที่มีขนาดของต้นที่แตกต่างกัน นั่นแหละครับคือป่าไม้ที่เติบโตเองตามธรรมชาติ
เราไม่มีปัญหาเรื่องน้ำขาดแคลนไม่มีปัญหาเรื่องดินดินถล่มเนี่ยค่ะ ทำให้ทุกคน หวงแหนในป่าผืนนี้และจะอนุรักษ์ตลอดไปค่ะ
ชุมชนบ้านแม่ตุงติงถือเป็นชุมชนขนาด สี่สิบห้า หลังคาเรือนและมีประชากร หนึ่งร้อยแปดสิบ คน อาชีพหลักคือทำการเกษตรโดยมีลุงอุดมอุทธาปาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เมื่อก่อนมันจะ ใครอยากไปได้ไหมที่ไหนเขาไปเอามาหมดเลยแต่ว่าไอ้ตอนนี้คือชาวบ้านเนี่ย ประชาคมกันมีกฎระเบียบว่า ไอ้ตอนที่ในป่าต้นน้ำคือป่าอนุรักษ์
ด้วยวิถีชีวิตแต่ดั้งเดิมที่พวกเขามักบุกรุกผืนป่าเพื่อทำการเกษตรทำให้ป่าไม้ถูกทำลายไปเรื่อยๆจนส่งผลให้ชุมชนแห่งนี้ขาดแคลนน้ำเพื่อดำรงชีพและเกิดน้ำท่วมในหน้าฝนเป็นประจำทุกปี จนในที่สุดเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จมาทอดพระเนตรพื้นที่ มีพระราชดำรัสให้สร้างอ่างเก็บน้ำและส่งเสริมความรู้การทำเกษตรโดยไม่บุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อช่วยกันอนุรักษ์ป่าผืนนี้ไว้ ผู้ใหญ่อุดมจึงยึดถือพระราชดำรัสเป็นที่ตั้งและได้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ราชการจากโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเสมิงสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก จังหวัดเชียงใหม่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในการส่งเสริมความรู้เพื่อประกอบอาชีพให้เข้มแข็งพร้อมทั้งทำความเข้าใจเรื่องการอนุรักษ์ป่าไม้แม่ตุงติงควบคู่กันไป
ชุมชนที่เข้มแข็งต้องมีผู้นำที่ดีนะครับ ผู้นำต้องมีความเสียสละมีจริยธรรม มีความยุติธรรมอยู่ในตัว คือที่สำคัญคือต้องทุ่มเทเสียสละเวลา ต้องผู้นำก็ต้องหมั่นไปศึกษาหาความรู้จากจากที่อื่นมา อย่างเช่นเขา จัดอบรมที่ไหนก็ ก็ไปอบรมได้ความรู้ก็เอามาถ่ายทอดให้แก่ชุมชน ซึ่งความเสียสละของผู้นำนั้นเป็นส่วนสำคัญ ซึ่งจะสร้างความเชื่อถือให้แก่ราษฎร ในชุมชน ให้ให้ปฏิบัติตามให้ให้ร่วมใจให้สามัคคีกัน
ผลจากการส่งเสริมความรู้ให้ประกอบอาชีพได้โดยไม่บุกรุกป่าทำให้ชุมชนแห่งนี้เริ่มมีรายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัวอย่างไม่เดือดร้อนทำให้ชาวบ้านที่นี่เริ่มเชื่อมั่นวิถีชีวิตที่คนกับป่าสามารถอยู่ร่วมกันได้ ผู้ใหญ่อุดมและชาวบ้านในชุมชนจึงเริ่มทำข้อตกลงในการดูแลป่าไม้ร่วมกันโดยจัดตั้งคณะกรรมการชุมชนเพื่อพิจารณาและช่วยกันดูแลป่ากันอย่างจริงจัง โดยมีหลักปฏิบัติคือ หนึ่ง สร้างฝายเพื่อชะลอความชุ่มชื้น สอง อนุรักษ์ป่าไม้ที่มีอยู่เดิม สาม ปลูกป่าใหม่ทดแทนป่าที่ถูกทำลาย สี่ ป้องกันไฟป่า ห้า แบ่งพื้นที่การใช้สอยป่าให้ชัดเจน
ซึ่งแนวทางในการ ในการอนุรักษ์ป่าในการป้องกันรักษาป่า ต้องเน้นชุมชนมีส่วนร่วมนะครับคือโดยเราต้องต้องไปให้ความรู้ให้การศึกษาแก่ราษฎรให้สร้างความเข้าใจแก่ราษฎรให้เกิดจิตสำนึก ถึงจะมาร่วมกันดูแลป่าได้
การทำฝายนับเป็นหนึ่งในการบริหารจัดการป่าเพราะฝายจะช่วยชะลอความชุ่มชื้นและดักตะกอนที่ไหลลงมาตามทางน้ำซึ่งฝายที่ป่าแม่ตุงติงสร้างขึ้นเป็นฝายไม้ไผ่ บ้านแม่ตุงติงยังให้ความสำคัญกับการแบ่งพื้นที่ป่าที่ชัดเจนป่าไม้อนุรักษ์ป่าไม้ใช้สอย ซึ่งถ้ามีครอบครัวไหนต้องการใช้ไม้เพื่อซ่อมแซมบ้านหรือสร้างบ้านต้องขอมติจากคณะกรรมการหมู่บ้านก่อนไม่เว้นแม้แต่ต้นไม้ที่ล้มแล้วก็ตาม การลาดตระเวนป่าก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ต้องทำร่วมกันระหว่างชาวบ้านเจ้าหน้าที่ป่าไม้และทหารซึ่งเมื่อการลาดตระเวนทำได้อย่างสม่ำเสมอ พฤติกรรมของชาวบ้านได้พัฒนารูปแบบจนในที่สุดทุกวันนี้การลาดตระเวนลดน้อยลงแต่ชาวบ้านจะช่วยกันสอดส่องดูแลและแจ้งต่อคณะกรรมการทันทีหากพบเห็นใครบุกรุกพื้นที่ป่า
ก็ต้องเฮาเฮาอยู่บ้านบ้านกับป่า เฮาโคนเฮาเป็นคน ก็ต้องอาศัยป่าป่าก็ต้องอาศัยคน แล้วผมเขาก็ตั้งคณะกรรมการตั้งกฎอย่างขึ้นมาว่าเออ เนี่ยป่าตรงเนี้ยไผ่จะเอาหลวงเอาฟืนอย่างเอาบัดได้อย่างสักอย่าง ถ้าจะใจปลูกบ้านสร้างบ้านจะเอาหลวงเอาฟืนต้องไปแหมติ้งมีป่าใจสวยอยู่ เป็นเป็นโซนป่าใจสวยอยู่ ถ้าจะเอาหลวงเอาฟืน <coughs> ก็ต้องมาแจ้งให้คณะกรรมการ คณะกรรมการก็ต้องว่าเออเร่งหันว่าเออ นายกจะเอาไปทำฟืนจะเอาไปสร้างบ้านจะเอากี่ต้น มันยังมีใบอยู่
เมื่อชาวบ้านหยุดที่จะบุกรุกพื้นที่ป่าเดิมได้แล้วขั้นตอนต่อมาในการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าไม้คือการปลูกป่าใหม่ทดแทนควบคู่ไปกับปล่อยให้ป่าไม้เดิมเจริญเติบโตตามธรรมชาติ ทุกวันนี้ชาวบ้านจะปลูกป่าทดแทนในพื้นที่ทำกินด้วยตัวเองไม่ต้องมีใครบังคับเพราะพวกเขาเชื่อว่าป่าไม้กับคนต้องเกื้อกูลกัน ในหน้าแล้งชาวบ้านก็จะรวมตัวกันเพื่อออกมาทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันการสูญเสียป่าจากไฟป่า ปัจจุบันหลังจากที่ชุมชนมีเป้าหมายในการอนุรักษ์ป่าไม้พร้อมทั้งมีแผนการลงมือทำที่ชัดเจนนั่นคือส่งเสริมความรู้ในการประกอบอาชีพให้มั่นคงชาวบ้านก็จะไม่บุกรุกพื้นที่ป่า สร้างทัศนคติในการร่วมมือร่วมแรงที่จะดูแลผืนป่าให้คงความอุดมสมบูรณ์ซึ่งการทำอย่างสม่ำเสมอของผู้ใหญ่อุดมทำให้สิ่งเหล่านี้กลายเป็นวาระของชุมชนในการดูแลและฟื้นฟูป่า ซึ่งผลที่ได้กลับมานั้นไม่เพียงทำให้วิถีชีวิตและสภาพแวดล้อมของชุมชนบ้านแม่ตุงติงดีขึ้นเรื่อยๆแล้วยังส่งผลดีต่อคนทั้งประเทศอีกด้วย น่าคิดเหมือนกันนะครับกับการบริหารจัดการป่าไม้ผมว่าเรื่องนี้ใกล้ตัวเราเข้ามาเรื่อยๆแล้วล่ะครับ ไม่ยากเลยครับกับการที่เราจะคิดแล้วเปลี่ยนลองดูครับเริ่มจากที่บ้านของคุณก่อน สนใจเรียนรู้และศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมชุมชนรักป่าไม้บ้านแม่ตุงติงได้ที่ศูนย์สารสนเทศสิ่งแวดล้อมกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ศูนย์ สอง สอง เก้า แปด ห้า หก สาม ห้า กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเชื่อว่าคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ